วันนี้มีโช้คแผงคอของ FC ส่งมาจากเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่า ข้างในเป็นของ รถรุ่นอะไรครับ FC แจ้งมาว่าเป็นของ Kawasaki Z250 นะครับ ก็แกะมาแล้วก็จะได้ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะครับ ว่ามันจะยากจะง่ายยังไง เดี๋ยวผมจะ ลองเช็คดูคร่าวๆก่อนครับว่า มันประมาณไหนอะไรมัน ใกล้เคียงอะไรไม่ใกล้เคียงบ้าง เมื่อ เรารู้แล้ว ว่าประมาณไหน เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะถอดโช้คมา เช็คที่โช้คก่อนครับ ดูซิว่าโช้ค มัน เป็นยังไงบ้าง นี้ต้องดัดโช้คก่อนนะครับสำหรับ รถที่มีแผงคอบนไม่เหมือนโช้คที่ไม่มีแผงคอบนนะครับ เช็คโช้คดูทั้งสองข้างอันนี้ฝั่งนี้ไม่คดเลยครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองเช็คดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ โช้ค เวลาส่งมาแบบเนี้ย ผมแนะนำให้ถอดใส่ทีละข้างนะครับคือถอดแล้วก็ต้องใส่คืนก่อน เช็คความสูงความอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ใส่คืนก่อนแล้วก็ถอดอีกข้างหนึ่งออกมา อย่าถอดออกมาสองข้างพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเวลาใส่คืนนะมันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา เวลาใส่คืนเดี๋ยวบางทีมันสลับฝั่งได้ครับ มันมีฝั่งมีดิสไม่มีดิสหรือมันบางคันมันมีดิสทั้งสองฝั่ง บางทีมันอาจจะสลับข้างได้ครับ เนี่ยครับ ก็ถอดแล้วก็ใส่คืนก่อนแล้วก็ถอยข้างหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมเช็คแล้วครับสองข้างเลย ไม่คดทั้งสองข้างครับ ผม คิดว่าน่าจะดัดมาแล้วครับหนึ่งรอบ วัดความสูงวัด ระยะให้มันได้ด้วยครับเวลาประกอบคืน เมื่อประกอบคืนแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คที่เหลือกันครับ ระนาบมันยังไม่ได้ครับ มันนิดเดียวอ่ะคันนี้มันนิดเดียวไปทุกส่วนเลย เหมือนกับว่า ดัดมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ยังไม่ได้ เวอร์เนียก็นิดนึงครับ เหมือนกับว่า ผ่านการดัดหยาบมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับ ดัดคร่าวๆมาหนึ่งรอบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันครับ พอดีผมมีงานหน้าร้านนะครับ ต้อง พักไว้ก่อนนะครับงานดัดแต่พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ วันนี้ต้อง เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ดัดใหม่อีกหนึ่งรอบครับ ก็ ผ่านมาแล้วครับ1วัน วันนี้เดี๋ยวมาตามต่อกันเลยครับ ก็ ไม่แน่ใจลืมไปแล้วเดี๋ยวเช็คก่อน ว่าประมาณไหน จำได้ว่า โช้ค ฝั่งซ้ายมัน ระยะมันผิดไปประมาณมิลหนึ่งหรือไม่ถึงมิลประมาณนี้แหละ ประมาณสัก เกือบมิลครับ เดี๋ยวขอเช็คให้มั่นใจอีกหนึ่งรอบครับ พอดีเมื่อวานไม่ทำไม่จบ ติดงานหน้าบ้านครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ดัดหุบเข้ากันนะครับสำหรับโช้คฝั่งซ้ายถ้าจำไม่ผิดนะ งานมันนิดเดียวครับ แต่ว่า โช้คพวกนี้โช้คมันใหญ่ครับ โอ้ยหนักมากครับยกขึ้นยกลงยกลงยกขึ้นหนักสุดๆเลย นิดเดียวครับเดี๋ยว ไม่ถึงมิลอ่ะดัดต้องดัดไปประมาณสัก2 มิลอ่ะ เวลาปล่อยมันดีดกลับอ่ะ นิดเดียวจริงอ่ะ ดัดแล้วเช็คดูครับ อีกแกนแผงคออ่ะก็อยู่ประมาณสักไม่ถึงครึ่งมิลเหมือนกันแกนแผงคอ ผมเช็คดูแล้ว มันจะดัดก็ดัดไม่ได้จะเอาเครื่องดัดจะเอาให้ไฮดรอลิกกดมันก็จะเกิน ที่ถ้ามันเคาะเนี่ยโอ้โห เคาะกัน ปวดไหล่เลยนะ นิดนึงครับเช็คแล้วมันไม่ได้ แกนแผงคอตัวกลางครับมีโช้คซ้ายขวาโช้คฝั่งซ้ายไม่ได้นิดนึง แกนแผงคอกันนิดนึงเนี่ยนี่ต้องเคาะเนี่ย มันดัดโดยไฮดรอลิกไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันถ้าดัดเพื่อมันเกินไปเยอะนี่โอ้โหมาดัดกลับนี่มัน ใช้เวลามาก ผมเคาะอยู่โอ้โหใช้เวลาเคาะนานมากเลย คือการเคาะด้วยมือเนี่ยมัน แรงเราไม่เท่าไฮดรอลิกเนาะ นี่ไฮดรอลิกก็ มันก็น้ำหนักมันก็กดเยอะเกินอ่ะ ผมเคาะไล่อยู่โอ้ใช้เวลานานมากครับคันนี้ แต่น้ำหนักตัวมันเยอะนะน้ำหนักตัวของโช้คแผงคอมันเยอะ มันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันเพราะเรา แต่ก็ ปวดไหล่ครับ ก็เมื่อ เราผมเคาะไล่อยู่พักใหญ่ๆแล้ว แกนกลางมันได้ที่แล้ว ใช้ตัวแผงคอบนวัดด้วยนะครับ นอกจากใช้โช้ค นอกจาก จะวัดด้วยเวอร์เนียวัดระนาบ วัดฉากของโช้คแล้ว ก็ยังต้องวัดด้วย แผงคอบนครับ ทีนี้มันจะฝืดหน่อยเวลา เพื่อนสมาชิกที่ส่งมาเขาลื้อเนาะเขาลื้อเขาจะเคาะ พอเคาะเสร็จปุ๊บ ปลายกระบอกโช้คมันโดน ค้อนเคาะ มันจะบานนิดนึงทำให้เข้าออกยากผมเลยต้องตะไบแต่งช่วยครับ ตะไบแต่งตำแหน่งที่เขาเคาะมา นิดนึงครับอย่างนั้น มันนิดเดียวครับที่เขาเคาะมานี่ อย่างว่านะนิดเดียวมันมีผลอะ พวกนี้มันงานค่อนข้างละเอียดครับละเอียดนิดนึงครับ ต้องตะไบช่วยครับเพื่อให้เข้าง่ายๆ คันนี้จริงๆอ่ะใช้เวลาทำนานมากครับ ระนาบอีกนิดนึงครับระนาบยังไม่ได้ นิดนึงครับระนาบ ทุกอย่างคันนี้นิดนึงหมดเลยอ่ะเขา ทำมาใกล้ใกล้ได้หมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดี นิดนึง ระนาบกว่านิดนึง แนวแกนโช้คแผงคอ อันเนี้ยมันไม่ต้อง มีแนวแกนโช้คแผงคอนะเพราะว่ามันมีแผงคอบน แผงคอบนเนี่ยมันเป็นตัวบอกแนวแกนโช้คแผงคออยู่แล้วครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ ระนาบอันเนี้ยสำคัญสุดๆเลย เนี่ยครับกำลังดัดระนาบอยู่ระนาบมันไม่ได้ ดัดแล้วก็วัดดูครับดัดแล้ววัดแล้วดัด ไม่ได้ก็วัดดู ไม่ได้ก็ดัดใหม่ครับ มันนิดเดียว ทุกอย่างเลยครับเนี่ย รีเช็คด้วยเวอร์เนียครับ ฉากของโช้คครับกับแผงคอ ระนาบครับนี่เช็คระนาบครับ โอเคครับเดี๋ยว เช็คว่าโช้คมันเด้งหรือเปล่าด้วย โอเคครับผม เรียบร้อยครับได้หมดแล้ว เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ